สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงของ การศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับที่พี่น้องยังให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เรานั้นได้ ตระหนักนะครับแล้วก็ได้เข้าใจถึง ความสำคัญ นะครับของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับที่ สิ่งที่เราอยากแล้วก็พยายามที่จะให้เกิดขึ้นนะครับในตัวของพวกเราทุกๆคนนะครับนั่นก็คือ ทำอย่างไรให้เรานั้นได้ สามารถที่จะบริหารจัดการเวลาของเรานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะครับได้มี เสี้ยวหนึ่งและส่วนหนึ่งของอัลกุรอานไปอยู่ในนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่อยากที่จะเรียกร้องเชิญชวนนะครับแล้วก็อยากที่จะได้ฝากกันไว้นะครับเพื่อที่จะให้เราทุกคนได้บอกต่อๆกันไปนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงใดเวลาใดจะกี่นาทีมากน้อยแค่ไหนไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่านำนำอัลกุรอานมาอยู่ใน อะไรครับมาอยู่ใน ชีวิต รายวัน ของเรานะครับ นะก็อยากให้แต่ละท่านแต่ละคนนะครับไปลองพิจารณานะครับแล้วก็ ทำในสิ่งเหล่านี้นะครับอ่านก็ได้พี่น้องครับจะอ่านจะสะกดบางท่านอ่านยังไม่ยังไม่คล่องหรือเขาเรียกว่าไม่แตกตัวก็ไปฝึกสะกดก็ได้ นะครับหรือบางท่านบอกว่าอ่านได้แล้วคล่องแล้วอยากจะเพิ่มเติมคือท่องจำก็ได้บางท่านท่องจำแล้วอยากจะรู้ความหมายก็ไปอ่านความหมายก็ได้นะครับหรือจะได้มาทำความเข้าใจให้มันลึกซึ้งแล้วก็นำสู่การความเข้าใจที่จะบอกว่านำสู่การปฏิบัติอย่างไรนะครับแล้วก็มันมีข้อคิดอย่างไรนะครับมันมีสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้ตระหนักเข้าใจในเรื่องศาสนามากอย่างไรได้หมดเลยในทุกรูปแบบหรือนะครับอาจจะไม่สะดวกในการที่จะนั่นก็สามารถจะรับฟังได้เช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายว่าเรื่องของอัลกุรอานในทุกๆรูปแบบ ในทุกๆรูปแบบเลยทั้งหมดเหล่านี้ได้ผลบุญทั้งสิ้นและสิ่งสำคัญก็คือถ้าเรากำหนด ให้ตัวเรานั้นเป็นเขาเรียกอิสติกอมะห์ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับมันจะเป็นผลดีกับตัวเราเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกนะครับว่าอามันที่อัลลอฮ์รักมากก็คืออามันที่ ทำอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่ามันจะดูเล็กน้อยถึงแม้ว่ามันจะดู สังคมหรือแม้กระทั่งตัวเราอาจจะมองว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ค่อยสำคัญอะไรเลยก็ตามนะครับพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่เป็นเรื่องดีๆเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์รักแล้วก็แน่นอนจะนำไปสู่สิ่งที่ดีต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์นะครับครับพี่น้องครับมาต่อเนื่องเลยนะครับในซูเราะฮ์ฟุศศิลัตนะครับในยุสที่ ยี่สิบสี่นะครับต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับก็เป็นอายะห์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ที่ <coughs> เท้าความในตอนที่แล้วนิดหนึ่งนะครับที่บรรดากุฟาร์พยายามปกปิดพยายาม กีดขวางกัดกันโดยใช้คำพูดบอกว่าอย่าไปฟังอัลกุรอานที่จะพูดถึงเรื่องของสมุดอาร์ตอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปฟังนะครับแล้วก็พวกเขาทั้งหลายพยายามที่จะใช้เสียงกลบ อัลกุรอานเมื่อมีการสอนมีการบอกนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นของการต่อต้านของการขัดขวางในการที่จะให้คนรู้สัจธรรม นะดังนั้นคนจะรู้ความจริงเราไปต่อต้านเราไปขัดขวางขัดขวางนี่นะครับมันก็สอนให้เห็นนะครับว่าเรารู้ทั้งรู้ว่าเป็นเรื่องจริงรู้ทั้งรู้ว่าเป็นเรื่องดีนะครับการกีดขวางขัดขวางนะครับมันไม่มีเหตุผลใดเลยว่าทำไมไม่ให้ฟังลองคิดมุมกลับทำไมถึงไม่ให้ฟังอัลกุรอานทำไมถึงไม่ให้ ศึกษาอัลกุรอานเพราะอะไร เพราะถ้ารู้ความจริงนั่นหมายความว่าเขาจะละทิ้งสิ่งที่สังคม ชาวมักกะเชื่อถือและนับถืออยู่ สุดท้ายจะเหลืออยู่คนเดียวไงคนที่ยืนยันที่จะไม่ยอมรับสัจธรรมถูกไหมฮะดังนั้นเขาจึงกีดกันไม่ให้คนฟังเพื่อไม่อยากให้คนนั้นรู้สัจธรรมรู้ความเป็นจริงนะครับ ต่อมาครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกฟาลานูซีกันนัลลซีนะกะฟารู นะฮะเราก็จะได้ให้บรรดาผู้ปฏิเสธนั้นได้ริมชิมรสอาซาบันชะดีดาบทลงโทษอันแสนเจ็บปวด บทลงโทษอันรุนแรง นะให้เขาได้ริมชิมรสวะนะจซียันนะฮุม อัสวะอัลลซีกานูยะมะลูน และจะให้เขานั้นจะได้ลงโทษได้ให้รางวัล นะครับรางวัลตรงนี้คือรางวัลแห่งอาซาบบทลงโทษให้กับพวกเขาซึ่งเป็นรางวัลอันตกต่ำอันอันแสน น่าอดสูนะครับสำหรับผู้ซึ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติดังกล่าวหรือปฏิบัติเช่นนั้นสิ่งที่เขาได้ทำ ดังนั้นไม่มีการอาธรรมไม่มีการยัดเยียดไม่มีการขออนุญาตใช้คำนี้คือไม่มีการคำว่าหมั่นไส้ ไม่มีครับเพราะทุกอย่างอาดาบทุกอย่างที่เกิดขึ้นและที่จะได้รับนะสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนผู้ที่ทำผิดทั้งหลายนั้นด้วยกับ น้ำพักน้ำแรงน้ำมือของตัวเขาเอง พูดง่ายๆว่า ถ้าเขาทำอะไรเขาจะได้รับ บทลงโทษอย่างนั้นจะได้รับการตอบแทนแบบนั้นดังนั้นอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าบรรดาผู้ที่ไม่ยอมรับหรือผู้ที่ปฏิเสธนั้นก็เราจะได้วะวะ วะลานะจซียันนะฮุมเราจะตอบแทนพวกเขา ถึงอาซาบบทลงโทษอันตกต่ำซึ่งพวกเขาทั้งหลายได้กระทำไว้ ผลงานที่เขาได้กระทำไว้วันนี้คือวันแห่งการตอบแทน วันแห่งการตอบแทนจะได้มอบรางวัลที่เป็นอาซาบเป็นบทลงโทษเป็นความตกต่ำ นะด้วยกับพฤติกรรมที่เขาได้ทำขึ้นนะครับ ซาลิกะญะซาอุอาดาอิลลาฮินนาร และนี่แหละครับ ไฟนรก ที่เป็นรางวัลแห่งกับ ของศัตรูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ฝ่าฝืนต่อต้านนะครับคำสั่งคำเรียกร้องคำเชิญชวนนะครับ หรือพูดง่ายว่าไม่ยอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผลใดๆเลย นะโดยไม่มีข้ออะไรที่จะมาไอ้นี่เลยนะครับเพราะอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างอัลลอฮ์เป็นผู้ให้อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างเราด้วยวันนี้ขอบคุณใครครับ วันนี้เราขอบคุณใคร นะฮะดังนั้นถ้าเราขอบคุณผิดคน นะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้ที่อกตัญญู ถูกไหมครับ เช่นเดียวกันอัลลอฮ์ผู้สร้างเราอัลลอฮ์ผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราอัลลอฮ์ผู้ เวลาโอกาสความสามารถโลกใบนี้ให้กับเราทั้งหมดเลยแต่วันนี้เรา ศรัทธาใคร เรากราบไหว้ใครเราสรรเสริญใครเราขอบคุณใคร นะถ้าไม่ใช่ขอบคุณพระผู้สร้างหรือพระเจ้าเพียงองค์เดียวคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็แน่นอนครับซาลิกะญะซาอุอะดาอิลลาห์ นี่คือรางวัลอะไรครับอันนาร ก็คือไฟนรก เป็นรางวัลตอบแทนสำหรับผู้ที่ปฏิบัติดังกล่าวละฮุมฟีฮาดารุลคุล ไม่ต้องตอบเลยครับว่าจะไปกี่วันจะโดนเอ่อเคยบนโลกดุนยาก็เคยเดินบนไฟมาแล้วเคยอดทนเคยอะไรกินไฟมาแล้วเคยนู่นมาแล้วไม่ใช่ครับ นะ มันไม่ใช่ไฟอย่างที่เราเห็นวันนี้ ดังนั้น คำพูดนี้เป็นคำพูดตอกย้ำให้รู้ว่า ละฮุมฟีฮาดารุลคุลเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล กำลังจะบอกว่าไฟที่มันร้อนระอุไฟที่มันร้อนอย่างนี้จะอยู่ในนั้นตลอดกาลแปลว่า ไม่ใช่ตายแล้วตายเลยนะไม่มีตายแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นชีวิตอมตะที่ถูกอาญาบบทลงโทษเผาผลาญนะฮะ แล้วก็อาญาบที่รุนแรงอย่างนั้นเนี่ยต่อเนื่องต่อไปตลอดกาล และแน่นอนอย่างยิ่งครับ ไฟเมื่อเผาผลาญ นะฮะมันก็ไม่ใช่ อัลลอฮ์ก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ เนื้อหนังบางสางขึ้นมาใหม่เพื่อริมชิมรสอาญาบ อย่างต่อเนื่อง และพี่น้องลองคิดดูนะครับว่า ไม่มีแม้กระทั่งเสี้ยววินาทีในการที่จะพักไม่มีแม้กระทั่งเสี้ยววินาทีในการที่จะลดไม่มีแม้กระทั่งเสี้ยววินาทีในการที่จะละเลยกับอาญาบบทลงโทษนั่นกำลังจะบอกว่ามันเป็นการเผาผลาญมันเป็นการ ลงโทษมันเป็นความเจ็บปวดที่ น่าอดสูอย่างยิ่ง นะและทำไมครับดารุลคุลก็คือตลอดกาล ไม่มีการที่จะบอกว่ากี่ปีกี่วันแล้วค่อยออกมาไม่มีแล้วครับ ยะซาอัมบิมากานูบิอายาตินายะชาดูน ผลลัพธ์คืออะไรครับเพราะนี่คือรางวัลผลตอบแทนของสิ่งหรือบรรดาผู้ซึ่งที่เขานั้นได้ปฏิเสธโองการต่างๆของเรา อัลลอฮ์บอก ทำไมถึงอย่างนี้ล่ะครับเพราะคนเหล่านี้ กลุ่มชนเหล่านี้เขาทำไมครับเขาปฏิเสธไม่ยอมรับโองการไม่ยอมรับการตักเตือนแถมยังมาต่อต้านแถมยังมา ขัดขวาง นะ ในโองการต่างๆในคำเชิญชวนต่างๆในคำพูดต่างๆในการสัจธรรมต่างๆที่บอกไว้นะอย่าลืมนะครับว่า เรื่องจริงที่ถูกต้องบางครั้งบางเรื่องมันตรงข้ามกับ อารมณ์ความต้องการของเราเองบางครั้งนะบางครั้งเรื่องจริงที่ถูกต้องมันตรงใจเรา บางครั้ง แต่ สิ่งที่กำลังจะบอกนั่นคือเรื่องของศาสนาเรื่องของหลักการ นะครับเราไม่เอาอารมณ์มาเป็นหลักเราไม่เอากลุ่มชนมาเป็นหลักเราไม่เอาพวกพ้อง อำนาจสังคม นะ เงินทองมาเป็นหลักไม่ใช่เราเอาความจริงเป็นหลักเอาสัจธรรมเป็นหลักเอาความถูกต้องเป็นหลักถึงแม้ว่าบางครั้งจะต้องเสียสละบางเรื่องบางอย่างความรู้สึกบางอย่างความต้องการบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องต้องตัดมันออกไป นะครับหักห้ามใจตัวเองให้ได้เพื่อเข้าใจและนำสู่หลักการของอัลอิสลามนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับรางวัลที่ถูกรางวัลที่ยิ่งใหญ่ก็คือสวงสวรรค์นั่นเองแต่ถ้าหากว่าเรายังคงตามอารมณ์ตัวเองเราคงยังตาม ความต้องการของสังคมอย่างต่อเนื่องนะครับก็คงไม่แตกต่างอะไรแหละครับถ้า เป้าหมายผลลัพธ์มันเหมือนกันนะครับก็แน่นอนแหละครับรางวัลก็ไม่แตกต่างก็คือยะซาอุมบิมากานูบิอายาตินายะชาดูนพวกเขาก็จะได้รับนะรางวัล นะการตอบแทน จากการที่เขาทั้งหลายนั้นฝ่าฝืน นะครับโองการต่างๆคำสั่งต่างๆของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะกอลัลลซีนะกะฟะรูร็อบบะนาอารินัลลซีอารินัลลซีอารินัลลซัยนิอัฎลลานะ บรรดาผู้ปฏิเสธ นะครับเมื่อเห็นสภาพอย่างนี้เมื่ออยู่อย่างนี้แล้วนะครับสิ่งที่เขาอยากจะรู้ว่าคนที่ หรือกลุ่มชนที่หรือกลุ่มพวกที่ได้หลอกเขา ใช่ไหมบังคับเขาเชิญชวนเขาให้ปฏิเสธอัลลอฮ์เนี่ยนะครับปฏิเสธหลักการเนี่ยนะครับ บรรดาผู้ปฏิเสธได้บอกว่าอะไรร็อบบานาโอ้พระบิดาของเราอารินัลลาไดนี่ ขอให้เราเห็นหน่อยได้ไหม ให้เราเห็นหน่อยนะว่าสองกลุ่มที่ทำไมอัฎอลลานาที่สองกลุ่มเนี้ยกลุ่มนี้ก็คือ อะไร ยินและมนุษย์ยินก็คือชัยฏอนที่หลอกลวงให้เราเห็นสภาพของพวกเขาหน่อยได้ไหม และมนุษย์ นะผู้นำเราเนี่ยที่ได้หลอกลวงเราเนี่ยนะครับให้เราได้หลงทางเนี่ยอัฎอลลานามินันจินนิวัลอินส์ ไม่ว่าจะยินหรือไม่ว่าจะชัยฏอนไม่ว่าจะมนุษย์ก็ตามนะครับ นะ พี่น้องครับข้อนี้สำคัญนะถ้าเรามองดูนะ ชีวิตเรา การกระทำของเรา ผลลัพธ์เป็นของเรา ถูกไหมครับแต่วันนี้เวลาเราจะทำอะไรเราต้องให้คนนู้นบอกหรือว่าดีหรือไม่ดี ทำไมถ้าต้องอาศัยเขาเพราะเขาบอกว่าดีเพราะเขาคนเยอะกว่าบอกว่าดีเราต้องดีตามกันนั้นหรือ เราต้องคิดได้ เราต้องกล้าที่จะคิด เราต้องกล้าที่จะศึกษาเสาะหาความจริงให้ได้ นะครับดังนั้นข้อนี้แหละครับที่อายะกุรอานบอกบรรดาผู้ที่ไม่ยอมรับหรือผู้ที่ต่อต้านปฏิเสธทั้งหลายเมื่อเห็นบทลงโทษแล้ว ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าขอเห็นหน่อย ขอให้เราเห็นหน่อยสองกลุ่มที่อัฎอลลานาที่ทำให้เราหลงทาง นะฮะ นะทำให้เราหลงทางซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครทำให้หลงทางถ้าเรา ยืนหยัดนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเมื่อทุกอย่างมันผ่านมาแล้วก็ขอนะจะอัลฮูมา ตะฮดะอักดามินาเราจะได้ให้เขานั้นอยู่ใต้เท้าเรา ให้เขาตกต่ำมากกว่าเราอยู่ใต้เท้าของเราลีนากูนามินัลอัสฟาลีนนะเขาจะได้เป็นคนที่ตกต่ำกำลังจะบอกว่าอยู่บนดุนยาเนี่ยเขาสูงส่งอยู่บนดุนยาเขาเป็นผู้นำแล้วก็ยังหลอกเรา ชักชวนเราไปในหนทางที่ผิดพลาดหนทางที่ไม่ถูกต้อง ในขณะที่ปิดกั้นนะครับไม่ให้เรานั้นได้ได้ศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวที่เป็นสัจธรรม เรื่องราวที่ถูกต้องดังนั้นวันนี้ขอ ขอใครครับขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะให้คนเหล่านี้นั้นอยู่ใต้ เท้าของเราอยู่เพื่อตกต่ำมากกว่าเรา นะเขาควรจะตกต่ำมากกว่าเรานะครับอินนัลลดีนะ นี่คือเป็นการเขาเรียกให้รู้นะครับ ให้เราได้เข้าใจนะครับเราอย่ามองว่าอันนี้พูดถึงคนในอดีตพูดถึงคนที่ ชาวมักกะฮ์ที่มายอมเชื่อฟังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ ผลงานการกระทำ นะครับถ้ามันเหมือนกัน ถ้ามันคล้ายคลึงกันถ้ามันแบบเดียวกันผลลัพธ์ไม่แตกต่าง วันนี้เช่นเดียวกันพี่น้อง เราจะยอมกันนั้นหรือให้ใครต่อใครนั้นมาบอกเรามาชี้นำเรา ว่า เรื่องการศาสนาเรียนศาสนาทำงานศาสนาอิบาดะห์ ทั้งหมดเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องทำมาก นะเพราะชีวิตมันต้องต่อสู้ชีวิตมันต้องหาเงินชีวิตมันต้องมีปัจจัยชีวิตมันต้องยังต้องต่อสู้นู่นนี่นั่น ต้องให้เขามาบอกเราเหรอ ถูกไหมฮะ เราต้องคิดครับว่า นะฮะอายะก่อนหน้านี้บอกแล้ว และเราจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ไง นะจะมากน้อยจะอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเราต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ สร้างอะไรไว้ทำอะไรไว้เราไม่คิดแล้ววันนั้นวันที่เราจะต้องคิดถึงอามันของเราแล้ว นี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญ นะครับดังนั้นเราอย่าไปรอถึงวันนั้นแล้วจะอย่าเที่ยวหาใครที่มาหลอกเราเที่ยวหาใครที่มาชักชวนเราและอยากจะให้เขาตกต่ำไปมากกว่าเราอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราหรือแม้กระทั่งเอ่อเราจะได้ให้เขานั้นรับอาซาบแทนเรามันเป็นไปไม่ได้เลย ใครทำอะไรต้องรับสิ่งนั้น เราจะไปโทษคนนั้นมาหลอกเราคนนี้มาหลอกเราไม่ได้ต้องถามตัวเราเองว่า สิ่งที่อัลลอฮ์ให้เรามา ความสามารถความคิดโอกาสเวลา นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆการนาซีฮัตการอะไรทั้งหมดเหล่านี้อัลลอฮ์ให้มาในช่วงเวลาในดุนยาที่เรามีชีวิตอยู่ ทำไมไม่คิดทำไมไม่ทำอันนี้ต้องคิดกลับมานะครับอย่ามองว่าเพราะฉันเป็นอย่างนี้เพราะคนคนนั้นฉันหลงผิดเพราะคนคนนี้นะครับไม่ใช่เลยนะครับเพราะตัวเราเองนั่นเองนะครับ มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอินนัลลดีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกอมู นะและแท้จริงผู้ซึ่งที่พวกเขากล่าวว่าร็อบบุนัลลอฮ์ นะตรงกันข้ามครับ และกลุ่มชนหรือใครก็ตามที่เขาได้กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเรา นะคนที่ศรัทธานั่นเอง นะซุมมัสตะกอมูหลังจากนั้นยืนหยัด มั่นคงกับคำพูดและการศรัทธาดังกล่าวนี้ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าตอนลำบากอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าตอนถูกทรมานอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าตอนไม่มีอะไรอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าตอนได้ดีรอตอนรอดพ้นอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า มั่งมีร่ำรวยอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ายืนหยัดในการเป็นการยืนหยัดในการที่บอกอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าดังนั้นเมื่ออย่างเงี้ยอัลลอฮ์สั่งอะไรทำอะไร ทำหมดเลยอัลลอฮ์สั่งให้ทำอะไรทิ้งอะไรทำหมดเลย ตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตะอัลลาตะคอฟูดังนั้นวันที่เขาจะต้องจากโลกนี้ไปวันที่วิญญาณจะออกจากร่างบรรดาเหล่าบรรดามาลาอิกะก็จะมาหาพวกเขาและกล่าวว่าอัลลาตะคอฟูไม่ต้องกลัววะลาตะฮซะนูไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลหมายความว่าอะไรไม่ต้องกลัว นะครับและไม่ต้องกังวลว่าลูกจะอยู่ยังไง นะธุรกิจจะไปอย่างไร นะครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงสร้างอันนี้ว่าจะไม่ต้องนะฮะเพราะอะไรครับ วะอับชิรูบินญันนะตีอัลลตีกุนตุมตูอาดูนเขาจะได้รับแจ้งข่าวดี นะครับว่าจะได้รับสวงสวรรค์เป็นการตอบแทนสวงสวรรค์ที่พวกท่านทั้งหลายได้ได้ถูกสัญญาไว้ ดังนั้นกำลังจะบอกว่าที่หลายคนบอกว่า ตายตาไม่หลับมันไม่มีหรอกครับอันนี้เป็นสำนวน แต่ให้รู้ว่าคนที่มีศาสนาคนที่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติตามหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันที่อายันมาถึงวันที่เขาต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราบรรดามาลาอิกะก็จะมาบอกว่าลาตะคอฟ อย่ากลัวอย่ากังวลไปเลยคืออย่ากลัวนะว่าจะโดนอะไรแล้วอย่ากังวลว่าทิ้งอะไรไว้ไม่ต้องเพราะอะไรครับเราบรรดาแล้วจะคอยดูแลจะคอยประสานช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับและก็ได้แจ้งข่าวดีว่าอับชิรูบินญันนะพวกเขาจะได้รับการแจ้งข่าวดีก็คือสวงสวรรค์ สวงสวรรค์เป็นการตอบแทนอัลลตีกุนตุมตูอาดูนซึ่งที่พวกท่านทั้งหลายได้ถูกสัญญาเอาไว้ ถูกสัญญาว่าจะได้รับสวงสวรรค์เป็นการตอบแทนนะฮนุเอาลียาอุกุมฟิลฮายาติดดุนยาเราคือผู้ที่มาช่วยเหลือพวกท่านทั้งหลายดูแลพวกท่านทั้งหลายทั้งในชีวิตเนี่ยดุนยาและอาคิเราะห์นี่คือถูกกำหนดไว้นะครับ นะให้เราได้มีกำลังใจให้เรารู้ว่านะครับสิ่งที่เรา อะไรกังวลอยู่นะลูกจะเป็นอย่างไรถ้าเราไม่อยู่ ถ้าให้เขาอยู่ในหลักการ นะครับอย่าลืมครับว่าอัลลอฮฺจะได้ให้เหล่าบรรดามาเลคอยดูแลคอยที่จะสานต่อนะครับนั่นหมายความว่าลูกของเราคนที่อยู่ใต้การดูแลของเราสิ่งที่เราได้วางโครงการอะไรต่างๆเอาไว้อัลลอฮฺจะให้คนมาสานต่อนะครับ วะละกุมฟีมาตัชตะฮีอันฟุสกุมวะละกุมฟีมาตะดะอูนและในสวงสวรรค์ท่านจะได้รับ นะในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกอย่างอยากจะได้อะไรในสวงสวรรค์มีให้หมดเลยนะครับปรารถนาเรื่องอะไรขอเรื่องอะไรจะได้รับทุกเรื่องทุกอย่างนะครับในเรื่องราวของความต้องการในสวงสวรรค์นะฮะเราจะได้รับสิ่งนั้นนุซุลัมมินกอฟูริรอฮีมมันเป็นที่พำนักมันเป็นที่ที่คุณจะได้รับนะครับจากผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตายิ่งนั่นคือสวงสวรรค์ที่ได้ถูกสัญญาไว้กับผู้ที่ได้ยืนหยัดในหลักการศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์อย่างต่อเนื่องครับครับพี่น้องครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม